Smile Sabai Camp ก็เป็นอีกหนึ่งค่ายที่น้องๆจาก 8 สถาบันกว่า 100 คน เข้าร่วมกิจกรรมเพื่อที่จะฝึกฝนให้เป็นคนที่มีความรู้รักสามัคคี และมีวินัยค่ะ ศูนย์ประสานงานทางก้าวหน้าได้จัดโครงการค่าย Smile Sabai Camp หรือสมาธิกับธรรมชาติ ณ ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งมีนักศึกษาจาก 8 สถาบันจำนวนกว่า 100 คน เข้าร่วมโครงการ โดยน้องๆที่เข้าร่วมกิจกรรม ได้รับการต้อนรับจากพี่ๆด้วยความอบอุ่น ได้สัมผัสกับธรรมชาติที่แสนสบาย เป่าดวงแก้วกับบรรยากาศธรรมชาติ พร้อมทั้งออกกำลังกายและเล่นกีฬาสัมพันธ์ นอกจากนี้ยังได้รับธรรมะดีๆจากพระอาจารย์ อาทิเรื่องของการฝึกสมาธิเบื้องต้น เรื่องกฎแห่งกรรม และการรักษาศีล8ความกตัญญูต่อพ่อแม่เป็นต้น นอกจากนี้ทุกคนยังได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะพระภิกษุสงฆ์อีกด้วย สำหรับโครงการนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อให้น้องๆนักศึกษาได้รู้จักหลักการทำทาน รักษาศีล และการนั่งสมาธิ อีกทั้งกิจกรรมต่างๆ ยังฝึกน้องๆนักศึกษาให้มีความรักสามัคคี มีระเบียบวินัย มีความช่วยเหลือซึ่งกันและกันอีกด้วยค่ะ